สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักนะคะของเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะของคนที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์มีลัคนานะคะหรืออาจจะเป็นตำแหน่งดาวศุกร์นะคะที่สถิตอยู่ในราศีสิงห์แม่มดน้อยนะคะจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก แต่จะเน้นการอ่านพลังงานของไพ่เป็นหลัก ถ้าถามแม่มดน้อยนะคะว่าถ้าเราจะดูดวงเรื่องความรักเนี่ยเราควรจะเน้นอะไรเป็นพิเศษนะคะระหว่างราศีลัคนาหรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ ส่วนตัวของแม่มดน้อยนะคะแม่มดน้อยจะให้ความสำคัญนะคะกับลัคนาแล้วก็ตำแหน่งดาวศุกร์โดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์นี่แหละเนื่องจากตำแหน่งดาวศุกร์นะคะเปรียบเสมือนตัวแทนของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์นั่นเอง การพยากรณ์นะคะการดูดวงเป็นการดูดวงโดยทั่วไปเป็นการดูดวงโดยรวมแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆอย่าให้หัวใจลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจแม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เก้าดาบ ห้าถ้วย Judgment สี่เหรียญ แปดเหรียญ สามเหรียญ Knight of Pentacles King of Pentacles Stay optimistic about your love life Soulmate Let go of control issue Long distance relationship Wait for the one Destiny ในช่วงเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวสิงห์ทั้งหลายนะคะจะโดดเด่นไปนะคะทางด้านเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีโอกาสดีๆนะคะทางด้านเรื่องของการงานมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนที่ดีนะคะจากคนรอบข้างแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีองศาต้นๆนะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนองศาต้นๆก็เช่นคนที่เกิดระหว่างนะคะวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะต้องระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์กระทันหันนะคะในบางกรณีเนี่ยอาจจะมีการแยกห่างจากคนรักกระทันหันอาจจะด้วยเรื่องบางเรื่องนะคะเหตุผลบางประการอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าที่การงานก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยกันแล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วน่ะมันมีลักษณะของไพ่เก้าดาบขึ้นมาเราอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดของเราให้มากๆนะคะระวังอย่าคิดมากจนเกินไป มันอาจจะมีบางกรณีนะคะที่สำหรับบางคนนะอาจจะมีการห่างจากคนรักกระทันหันนะคะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของการงาน ลักษณะของไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันจะดีตรงนะคะ ที่ว่าถ้าใครมีคนรักที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะเหมือนกับแยกกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องของการงานหรืออาจจะอยู่ห่างกันไกลกันคนละประเทศนะคะ มีคนรักเป็นชาวต่างชาตินานๆเจอกันที อันนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกตามลักษณะของไพ่ มันมีลักษณะของไพ่ห้าถ้วยขึ้นมานะคะ กับไพ่เก้าดาบบางคนน่ะอาจจะมีปัญหานะคะ ทุกข์ใจในเรื่องของความรักต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาความรักที่มันอาจจะเกิดขึ้นกระทันหัน มันมีลักษณะของไพ่ Judgment กับ Destiny มันเป็นจังหวะของโชคชะตานะคะ มันตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Long Distance Relationship เหมือนกับที่แม่มดน้อยบอกนั่นแหละ บางคนนะคะอาจจะต้องมีเหตุแยกห่างจากคนรักกระทันหัน ด้วยเหตุที่ว่าคนรักของเรานะคะจะต้องไปทำงานห่างไกลกัน อาจจะอยู่ห่างกันคนละจังหวัด หรืออาจจะห่างไกลกันคนละประเทศ การเงินของชาวสิงห์ทั้งหลายค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ มันมีลักษณะไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ ทางด้านของการเงินแล้วก็การงาน มันมีลักษณะของไพ่นะคะ Let go of control issue ขึ้นมา ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าใครมีคนรัก คู่ครองที่เป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดินนะคะ ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกเนี่ย เราอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง การมีปัญหากับคนรักกระทันหัน Judgment เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันก็ได้ Let go of control issue เขาบอกว่านะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์น่ะ บางสิ่งบางอย่างเราเองไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะคะ เราเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการได้ แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนได้ก็คือ เราต้องเปลี่ยนที่ความคิดของเรา แล้วก็ยอมรับเขานะคะ ในสิ่งที่เขาเป็นสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะกำลังคบอยู่นะคะ กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกรนะคะ ส่วนบางคนอาจจะกำลังคบอยู่นะคะ กับชาวราศีพิจิก มันมีลักษณะของไพ่ long distance relationship ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ห้าถ้วยนะคะ ส่วนบางคนน่ะอาจจะพบรักนะคะ กับคนต่างชาติ หรืออาจจะเหมือนกับนะคะ อยู่กันคนละที่อยู่ห่างไกลกันกับคนรักก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยมีคนรักนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าอยู่ห่างไกลกันเยอะๆ ก็ถือว่านะคะจะถูกโฉลกตามดวงชะตาของลักษณะไพ่ห้าถ้วย แล้วก็ long distance relationship สำหรับความรักในช่วงเดือนเมษายนนะมันมีลักษณะของไพ่ Let go of control issue ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ห้าถ้วย แล้วก็เก้าดาบ สิ่งที่ชาวสิงห์ทั้งหลายอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือเรื่องของ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ลักษณะ Let go of control issue น่ะหมายถึงนะคะ ให้เรามองนะคะ ความรักในมุมมองที่มันเป็น ไม่ใช่มุมมองนะคะ ที่เราอยากจะให้มันเป็นนะคะ คนรักของเราก็เช่นกัน ลักษณะของไพ่ห้าถ้วยกับเก้าดาบเนี่ยบางคนอาจจะเหมือนกับคนรักนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะ บางคนนะมีความรัก แต่ความรักมันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ทุกข์ใจกังวลใจอยู่ตลอดเวลา Let go of control issue นะคะ พยายามจะสื่อกับเราว่า ถ้าเรารักใครสักคนนะคะ ให้เรายอมรับนะคะ ในตัวเขาแล้วก็รักในสิ่งที่เขาเป็น ลักษณะของไพ่เก้าดาบ ห้าถ้วยนะคะ รวมถึงไพ่ Judgment แล้วก็ Destiny เนี่ยสำหรับบางคนน่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์กระทันหันนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ ด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่ดาวยูเรนัสนี่แหละ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ที่ทำให้เราต้องแยกห่างจากคนรักกระทันหัน เหมือนกับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แต่ถ้าใครน่ะอาจจะต้องเหมือนกับแยกห่างจากคนรักกระทันหันนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ลักษณะไพ่ Judgment Destiny แล้วก็ Soulmate ถ้าคนทั้งสองคนน่ะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ อย่างไงก็ต้องย้อนกลับมานะคะ พบเจอกันนะคะ ต่อให้ทะเลาะกันนะคะ ผิดใจกัน ก็จะมีการย้อนกลับมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอน แต่ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะมันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับ มันเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์สำหรับบางคนนะคะ อาจจะไม่ค่อยจะเสถียรเท่าที่ควรนะคะ เหมือนกับบางครั้งน่ะ มันจะเกิดในกรณีที่ รักๆเลิกๆนะ ความรักน่ะ บางครั้งก็อาจจะอยู่ในกรณีนะคะ คนรักไปๆมาๆก็เหมือนที่แม่มดน้อยบอกนั่นแหละว่าถ้าใครนะคะอยู่ห่างไกลกันกับคนรักนะคะ เป็นรักออนไลน์นะคะ อยู่ห่างไกลกันคนละประเทศ อันนี้ก็จะถือว่าถูกโฉลกตามดวงชะตานะคะ แต่อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยชาวสิงห์อย่าพยายามที่จะคิดมากนะคะ ลักษณะของไพ่ Judgment กับ Destiny เนี่ยเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยย่อมไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ดังนั้นถ้าความรักนะคะสำหรับบางคนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการแยกห่างจากคนรักกระทันหัน เลิกจากคนรักกระทันหันนะคะ ไม่ต้องกังวลใจ ถ้าเขาเป็นคู่เรายังไงเขาก็กลับมา แต่สำหรับบางคนนะอาจจะมีการจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ มันมีลักษณะของไพ่ Wait for the one ขึ้นมา Wait for the one ก็บอกไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ให้รอคนที่ใช่นั่นแหละ ตามพื้นดวงมีไพ่ Soulmate ขึ้นมาด้วย สำหรับคนโสดนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจะเป็นปีที่คนโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะ มีลักษณะของไพ่ Soulmate ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Judgment แล้วก็ Destiny มีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสที่พบเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ด้วยล่ะ โดยเฉพาะนะคะมันมีลักษณะไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาพร้อมกับไพ่ long distance relationship บางคนนะอาจจะมีโอกาสพบรักนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีคนรักเป็นชาวต่างชาติก็ได้ สังเกตดีๆ มันมีลักษณะของไพ่ Wait for the one กับ Stay optimistic about your love life ชาวสิงห์บางคนนะอาจจะเหมือนกับเพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ Stay optimistic about your love life ก็บอกว่านะคะ ให้มองนะคะความรักในแง่ที่ดีนะคะ แล้วก็จงเชื่อเสมอว่า ยังมีคนที่ดีๆ แล้วก็ความรักที่ดีๆ รอเราอยู่นะคะ ถ้าเราเชื่อในสิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้เองมันจะดึงดูดนะคะ แล้วก็นำพาให้ชาวสิงห์ทั้งหลายนะมีโอกาสได้พบเนื้อคู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายน คนคนนี้นะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดินก็ได้นะคะ ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้ คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีลักษณะของไพ่ long distance relationship ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ห้าถ้วย มีลักษณะของไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะ คนคนนี้อาจจะเหมือนกับผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ อาจจะเหมือนกับผิดหวังในความรักมาก็ได้ บางคนอาจจะพบรักนะคะ ปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวก็ได้ ลักษณะของไพ่ Judgment Judgment กับ Soulmate แล้วก็ Destiny นะ ไพ่สามใบเนี่ยจังบ่งบอกนะคะถึงเนื้อคู่ที่โชคชะตานำพามาให้เจอกันนะคะ ลักษณะของไพ่ Judgment เนี่ยสังเกตดีๆนะ คนที่เขาเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝันก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันในสถานที่ที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝัน แต่คนที่เราเจอเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ ผูกพัน แล้วก็คุ้นเคยกับเขาอย่างที่เราไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน King of Pentacles นะคะ บางคนอาจจะโชคดีนะคะ ได้พบคนรักที่มีฐานะดีนะคะ หน้าที่การงานของเขาค่อนข้างดีเลยทีเดียว King of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะของสายเปย์แม่มดน้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะให้ชาวสิงห์ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ในเรื่องของความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบนะคะ คลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ